Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินทางทหารในเอเชียตะวันออก เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับการจับตามองจากทั่วโลก นั่นคือไก่ KF21 Boramae หรือที่หลายคนเรียกกันว่า โบราแม ผลงานพัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่นและศักยภาพทางเทคโนโลยีของประเทศนี้ได้อย่างชัดเจน จุดเริ่มต้นของ KF21 Boramae เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ที่จะทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง เอฟ สี่ Phantom และ เอฟ ห้า Tiger ที่ใช้งานมานานเกินกว่า สี่สิบ ปีเกาหลีใต้ไม่ต้องการพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินรบจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ต้องการสร้างขีดความสามารถของตนเองในการพัฒนาและผลิตเครื่องบินขับไล่ที่มีมาตรฐานระดับโลก และนี่จึงเป็นที่มาของโครงการ เค เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งพัฒนามาสู่ KF21 Boramae ในที่สุด เมื่อมองจากรูปร่างภายนอก KF21 มีการออกแบบที่คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่ Stealth ห้า Generation อย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หรือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor อยู่ไม่น้อยแต่จัดอยู่ในระดับ สี่จุดห้า Generation เพราะยังไม่มีระบบบรรทุกอาวุธภายในลำตัวเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามดีไซน์ที่เพรียวลมลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และเส้นสายของลำตัวที่โฉบเฉี่ยว ทำให้เครื่องบินลำนี้มีภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและน่าเกรงขามอย่างมาก ด้านสมรรถนะ KF21 ติดตั้งเครื่องยนต์คู่ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สี่ ศูนย์ ศูนย์ เค ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในด้านความน่าเชื่อถือ ให้แรงขับสูงและรองรับการทำภารกิจทั้งในรูปแบบโจมตีและป้องกัน ตัวเครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ประมาณแมค หนึ่งจุดแปด หรือเกือบ สอง เท่าของความเร็วเสียง และมีพิสัยการบินรบที่ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ของคาบสมุทรเกาหลีและภูมิภาคโดยรอบ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือการติดตั้งเรดาร์ AESA หรือ Active Electronically Sky Array ที่พัฒนาโดยเกาหลีใต้เอง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ เรดาร์ชนิดนี้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน มีความแม่นยำสูงและทนต่อการรบกวนจากข้าศึก นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้เครื่องสามารถหลบหลีกหรือก่อกวนสัญญาณของฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้น KF ยี่สิบเอ็ด ยังถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะสั้น ไอ อาร์ ไอ เอส ที อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะกลาง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดินและต่อต้านเรือรบ เช่นระเบิดนำวิถีแม่นยำและขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ในอนาคต การบรรทุกอาวุธเหล่านี้จะช่วยให้ KF21 มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีเชิงรุกหรือภารกิจปราบปรามการป้องกันทางอากาศของข้าศึก ในด้านการพัฒนา KF21 จะมีการแบ่งเป็นหลายเฟสเริ่มจากบล็อกหนึ่งที่เน้นภารกิจอากาศสู่อากาศต่อมาจะเป็นบล็อกสองที่ขยายขีดความสามารถไปสู่ภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและทางทะเล และในอนาคตบล็อกสามจะได้รับการพัฒนาให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่สเตลเต็มรูปแบบมากขึ้น รวมถึงอาจเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ เมื่อพูดถึงราคา KF ยี่สิบเอ็ด มีมูลค่าประมาณ หกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งถือว่าถูกกว่าคู่แข่งอย่าง F สามสิบห้า ที่มีราคาราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐแม้ว่า KF ยี่สิบเอ็ด จะยังไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ในแง่ความคุ้มค่าต่อราคาถือว่ามีความน่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างกำลังทางอากาศด้วยงบประมาณที่จำกัด และยังต้องการเครื่องบินที่ทันสมัยไม่แพ้ใคร อินโดนีเซียถือเป็นพันธมิตรที่เข้ามาร่วมลงทุนในโครงการ KF ยี่สิบเอ็ด ด้วยแม้จะมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่ทำให้การชำระเงินล่าช้า แต่ก็ยังเป็นสัญญาณว่าประเทศอื่นๆ มองเห็นศักยภาพของ KF ยี่สิบเอ็ด ในการเป็นสินค้าส่งออกเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากอินโดนีเซียแล้วยังมีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางที่สนใจจับตามองเครื่องบินรุ่นนี้ สำหรับเกาหลีใต้ KF ยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ยังเป็นก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศ ความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีซับซ้อนระดับนี้ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ขึ้นไปอีกขั้น และทำให้ประเทศนี้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในตลาดการค้าอาวุธโลก เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรง เช่น F สามสิบห้า ของสหรัฐหรือ เจ ยี่สิบ ของจีน KF ยี่สิบเอ็ด อาจยังด้อยกว่าด้านคุณสมบัติการล่องหนและระบบขั้นสูงบางประการ แต่ข้อได้เปรียบของมันคือราคาความยืดหยุ่นในการใช้งานและการออกแบบที่เปิดโอกาสให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ประเทศที่ต้องการกำลังรบที่คุ้มค่าโดยไม่ต้องใช้เงินมหาศาลจึงอาจมองว่า KF ยี่สิบเอ็ด คือคำตอบที่เหมาะสม นอกจากนั้น KF ยี่สิบเอ็ด ยังมีจุดเด่นด้านการฝึกอบรมและการบำรุงรักษา ระบบการฝึกนักบินด้วยซิมูเลเตอร์รุ่นใหม่ รวมทั้งระบบการบำรุงรักษาที่ออกแบบมาให้สะดวกและรวดเร็ว จะช่วยลดต้นทุนการใช้งานในระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่กองทัพหลายประเทศให้ความสำคัญ หากมองภาพรวมแล้ว KF ยี่สิบเอ็ด โบราไมเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเกาหลีใต้ ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นของภารกิจและราคาที่เหมาะสมแม้จะยังไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่สมบูรณ์แบบ แต่ด้วยแผนการพัฒนาเป็นลำดับขั้นและการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในตลาดโลก สำหรับประเทศไทยแม้ยังไม่มีการยืนยันใดๆเกี่ยวกับการพิจารณาซื้อ KF ยี่สิบเอ็ด แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามเพราะไทยเองก็กำลังมองหาทางเลือกในการเสริมสร้างกำลังทางอากาศในอนาคต หากเกาหลีใต้มอบข้อเสนอที่น่าสนใจ ทั้งด้านราคาและการถ่ายทอดเทคโนโลยี KF ยี่สิบเอ็ด ก็อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไทยให้ความสนใจอย่างจริงจัง ทั้งหมดนี้คือรีวิวเชิงลึกของ KF ยี่สิบเอ็ด โบราไมเครื่องบินขับไล่ที่กำลังจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในภูมิภาคและบนเวทีโลก เราจะรอดูกันต่อไปว่าเมื่อการทดสอบเสร็จสิ้นและเริ่มเข้าประจำการจริง KF ยี่สิบเอ็ด จะพิสูจน์ตนเองได้มากน้อยเพียงใดในสนามรบสมัยใหม่ และจะสามารถดึงดูดลูกค้าจากต่างประเทศได้หรือไม่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม Auto Ride Review